คุณ
คุณพ่อคุณแม่ที่อยู่โรงเรียนเป็นเหมือนคุณพ่อคุณแม่จริงๆ
ก่อนปี
คอยดูแลเอาใจใส่ตั้งแต่เดินย่างก้าวเข้าสู่โรงเรียนนะครับ
ยิ่งยิ่งท่านชรา แม่คง
คอยดูแลคอยให้ความรักความอบอุ่น
ชะเง้ บอกแล
ความเอาใจใส่ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ
เห็นมา แม้ลูกเกิดมา
แทน ลูกๆที่
แม่คงเจ็บช้ำหรือด
คุณแม่ไม่ได้มาในวันนี้นะครับ
ี อย่าทิ้งให้แม่ได้แต่เหงาเหงา
เหนืออื่นสิ่งใดพวกเรายังมีโอกาสยังมีความโชคดี ที่มีแม่แม่แต่เด็กอีกหลายคนที่อยู่ตามสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า
มองหาลูกเต้าสักคน ไม่ ม
พวกีเขาเกิดมาไม่เคยเห็นพ่อเห็นแม่
อย่าทิ้งให้แม่ได้แก่
ไม่เคยเห็น
ชรา
คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอา ที่จะมาคอยดูแลคอยหยิบยื่น
ท่านเลี้ยงเรามาช่วยชุบชีว
ไม่เคยีได้รับความอบอุ่น
เลือดในอกนั้น
คุณแม่ไม่เคยได้กอด คุณแม่ไม่เคยได้หอมแก้ม
ผ่านจน
เพราะฉะนั้นพวกเราถือว่าเป็นลูกๆที่มีโอกาสแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีมากที่พวกเรามีคุณแม่
ล้นปรี น้ำนมแม่ นี้ ม
ให้มานั่งกราบในวันนี้
ีค่านับอนันต์
นะครับ
ผู้คนหมื่นแสน ทั่วแดน
ลูกๆบางคนคุณแม่ต้อง
นับล้าน แต่ว่าแม่นั้น
พลัดพรากนะครับจากอันเป็นที่รักที่บูชา
เห็น ดีแค่คนเด
จนทำให้
ี ยวผู้คนหมื่นแสน
พวกเรานั้นบางครั้ง ต้องร้องไห้ต้องแอบร้องไห้
ทั่วแดน
อยู่เสมอ
นับล้าน
เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่
แต่ว่า แม่นั้น
อาจจะไม่ได้อยู่กับเรา เพราะฉะนั้นเรามีโอกาสที่จะได้กราบคุณพ่อคุณแม่ในวันนี้
เห็น ดี แค่คนเดี
นับวัน
ยว
วันเวลาที่ผ่านไปเหมือนกับต้นไม้ใบไม้ที่ร่วงโรย ชีวิตคนเรามันไม่แน่นอน คนชีวิตคนเรา
ไป พระคุณแม่นั้นคณา
มันไม่ยั่งยืนเรามีโอกาสที่จะกราบคุณพ่อคุณแม่ของเรา
เกินกว่า
ก็กราบซะ
จะ หา
นะครับ
ไหน พระสุธาที่กว้างไกล
วันนี้น้ำตาที่กลั่นออกมาจากหัวอกหัวใจของผู้เป็นแม่
ยังไม่ เท่าแม่
น้ำตาที่กลั่นออกมาจากลูกๆ
นี้
ถือว่าเป็นสิ่งที่
รวมแผ่นฟ้า
แสดงถึงความรัก
มหา
ความเอาใจใส่
ที
ขอบพระคุณนะครับมีไหมลูกครับคุณแม่ที่ไม่ได้มา
พระ แม่ นี้ มากเสีย
จากกรุงเทพ คุณลูกๆที่
ยิ่ง กว่ายามแม่ อุ้มท้อง
ดอกไม้เอาเอาลูกๆครับที่ดอกไม้ของคุณครูตุลาการ
แสนทร เมื่อลูกเกิดมา
นำมาให้คุณครูด้วยครับ
แม
นำให้ครูด้วย
่นั้นยินด
ฝากไว้กับ
ี
กับนักเรียนไม่ทราบว่าใครนะครับ
ยามหนาวลูกนอนแม่ซ่อนอกไว้
มีอยู่ครั้งหนึ่ง
ยามร้อนผิวกายแม่ใช้
ผมเองมีโอกาสพาลูกพาลูกๆไปเที่ยวที่โรงเรียนเดิม
พัดวี
มีเด็กคนหนึ่งไม่ทราบว่า
ยามหิวกระไดแม่ให้
ผมผมไม่รู้ว่าเขาพ่อแม่มีไหมแต่วันนั้นเขาได้เงินไปยี่สิบบาทนะครับ
ห่วงหา
แล้วผมถามว่าเอาลูกทำไมไม่กินข้าวล่ะลูก
ป้อนน้ำข้าวปลาลูกแสนเปรมปรี
เขาบอกว่า
พระคุณแม่นั้น อนันต์
พูดไม่ออก
เหลือที่ผู้ใดจะมี เสมอเหมือนได้
เขาบอกว่า เงินยี่สิบบาท ผมจะซื้อขนมไปให้แม่นะครับ
แม่ทน อ่อนล้ เลี้ยงมา
โอ้ภาพนี้ซึ้งครับ
จนใหญ่ แม่ยอมเหนื่อยกายหาเงินส่งเสียให้เรียน จงอย่าลืมคิดทดแทน
ทั้งทั้งที่
คุณท่าน
เด็กคนนั้นนะครับเป็นเด็กกำพร้านะครับ
ก่อนบั้น ปลาย แม่เปรียบดังเหมือนร่มใส ใบแก่
จากนั้นผมก็เอาเงินให้เขานะครับร้อยบาทเพื่อที่จะ
แผ่ เนื้ อเสียง
ไปซื้อขนมนะครับไปกินข้าวนะครับกับ
ไว้ ผ่านพ้นสักวัน
เพื่อนๆของเขานะครับ
ไม่เปลี่ยน
นี่คือเด็กที่กตัญญู
คอยไว้เวียนเยี่ยมเยียนในยามชรา
แม้ว่าเงินยี่สิบบาท เขาซื้อของมาฝากคุณแม่ที่อยู่ที่บ้านนะครับ
แม่คง ชะแง
แต่เขาไม่ได้ไม่ยอมกินข้าว
อยากแล เห็นหน้า
เพราะว่าต้องการซื้อขนมมาให้แม่นะครับ
แม้ลูกไม่มา แม่คงเจ็บช้ำฤดี อย่าทิ้งให้แม่ได้แต่หงอยเหงา มองหาลูกเต้าสักคนไม่มี อย่าคิดลืมแม่เมื่อแก่ชรา
ช่วงนี้นะคะคณะครูของเรานะคะก็ มีแม่เหมือนกันนะคะที่โรงเรียนมีแม่
ท่านเลี้ยงเรามาช่วยชุบชีว
มีคุณพ่อนะคะ เราก็แสดงความรักีเช่นเดียวกันนะคะ
เลือดในอกนั้น กลั่นจนล้นปรี
ในลำดับต่อไปนะคะ
น้ำนมแม่นี้
ก่อนอื่นเนาะนักเรียนนะคะที่อยู่นอกบริเวณอาคารนะคะ
มีค่านักนัน คนหมื่นแสน
รบกวนให้เข้ามาอยู่ข้างในนะคะเราจะ
ทั่วแดน
เริ่มกิจกรรมต่อไปนะคะ
นับล้าน
ขอกอบกราบขอบพระคุณนะคะท่านผู้อำนวยการ
แต่ว่า แม่นั้น เห็น
ทัศนีแก้วงามนะคะคุณแม่
มีอยู่แค่คนเดียว
อรอินทร์คันธจันทร์นะคะแล้วก็คุณแม่คำปุ่นจารุการนะคะ
คนหมื่นแสน ทั่วแดนนับล้านแต่ว่าแม่นั้น เห็นมีอยู่แค่คนเดียว
อ่ะนะครับก็ผ่านไปนะสำหรับกิจกรรม ซึ้งๆนะครับที่คุณแม่ทุกท่านนะครับได้
อันพระคุณแม่นับคณา
หลั่งไหลน้ำตาออกมาเยอะแยะเลยครับวันนี้ปลาบปลื้ม
เกินกว่า อยากหา
ดีใจนะครับทางโรงเรียนก็ขอบพระคุณนะครับกิจกรรมต่อไปนะครับเป็นกิจกรรมการแสดงของลูกๆเราเปลี่ยนบรรยากาศจาก
ไหน พระสุธาที่กว้างไกล
อารมณ์ที่โศกเศร้านะครับไม่ว่าโศกเศร้าคือไม่ได้จากกันไปไหนแต่ได้
ยัง ไม่ เท่าแม่
นะครับ สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นมาในอดีตนะครับต่อไปเป็นการแสดงของ
นี้ ดวงแผ่นฟ้า
น้องป
มหานาท
สอง นะครับน้องปสอง
ี
แล้วก็ติดตามมาด้วยน้องอ่าป
ตัก นี
ห้า นะครับปหก
้ มากเสียยิ่งกว่า
มหนึ่ง มสอง มสาม นะลูกนะ ใครที่ฝึกซ้อมหรือว่ามีแผ่นซีดีนะครับ
ยามแม่ มีท้อง
มาเลยครับ
แสนทร
วันนี้แม่ๆเราให้โอกาสให้เวลาเต็มที่นะครับ ที่จะดูลูกๆนะครับ ได้แสดงทำการแสดงเป็นความภาคภูมิใจที่ดีที่สุดในวันนี้นะครับ
แม่ นั้นมี
วันนี้ผู้ปกครองให้ความรักความเอาใจใส่
ยามหนาวยามรอแม่ซ่อนอกไว
การเดินทางอาจจะลำบากมาจากต่างที่นะครับ
้
มาจากกรุงเทพบ้าง
ยามร้อนเคียงกายแม่ใช้
จนทำให้
พัดวี
ลูกๆนั้นวันนี้มีความสุขนะครับ คนที่มีผู้ปกครองมา
ยามหิวคราใดแม่ให้
ประกาศไปยังนักเรียนทุกคนนะคะ ใครที่ดื่มน้ำหรือว่าไปเข้าห้องน้ำนะคะเราก็รีบทำ
อ้อนวอนน้ำตาลูกแสนเก พระ
ภารกิจส่วนตัวของเราให้เสร็จนะคะ แล้วก็เข้ามาร่วม